สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่มอนตื่นมาเฮ็ดกับข้าวนะคะพี่น้องมื้อนี้วันคานพี่น้อง สงสัยสิบ่ได้ไปสวนมื้อแน่มื้อแน่มื้อไปทางหลังแม่มอนนี่ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไปสวนมื้อนี้ลงมาเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้องแม่มอนสิเฮ็ดกับข้าวสิเฮ็ดอีหยังยังนั่งคิดอยู่ ยังนั่งคิดอยู่พี่น้อง เฮ็ดข้าวก่อนค่ะ เบิ่งร้านหน่อยนี่พี่น้องตื่นมาค่ะ อบนมปังให้กิน อบนมปังให้แล้วนะ ร้านหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะยังคะสวัสดียังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
ไว้เป็นกินนมปังเลยพี่น้องตื่นมาก็อบนมปังให้กินเลยแล้วนี่ ลูกสาวมาเมื่อคืนเพิ่นเจ็บท้องพี่น้อง เพิ่นมาเพิ่น สิคลอดเดือนนี้แหละเพิ่นมาเนี่ยตื่นแต่เช้ามา
ไหนหมูละ
อ้าว ครับ ดีสิปะ
สวัสดีจ้า
เพิ่นมานอนพี่ค่ะพี่น้องมานอนนำแม่เมื่อคืนนี่ค่ะ เพราะว่าเจ็บท้องแม่มันก็เลยลุกแต่เช้ามันสิพัดนะอันนี้พี่น้องนี่เด้ สิพัด กุ้งหมูสับแล้วก็มีเห็ด มะเขือเทศแล้วก็ใส่ผักแหน่หมูสับก็คันแม่นว่าอันนั้นก็ บ่ใส่หมูสับพี่น้องเขาก็สิซอยอันหมูเป็นชิ้นๆเนาะแต่ว่าของในตู้เย็นมันมี แม่มอก็สิเก็บนี่มาใส่ เดี๋ยวแล้วก็สิเจียวไข่ใส่อัน ใส่หมูสับพร้อมพี่น้องเจียวไข่พร้อมพี่น้อง ฝนตกเนาะจักสิเฮ็ดในไรแม่มอนก็เก็บของอยู่ในตู้เย็นนี่แหละ เฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าว ฝนตกเอาแท้เอาว่านี่พี่น้องเลยแม่มอนใส่บึง เมื่อคืนนี่ตกแท้ตกว่านี่หลังบ้านค่ะแม่มอนค่ะพี่น้อง ตกคักตกแน่หรือว่าสิไปตลาดบ่ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งกระโดด นี่หาก็ห่วยห่วยแน่เลยค่ะพี่น้อง ก็เลยสิหาเก็บของในตู้หยอกตู้เย็นเลยพี่น้องเอ้ย หาของในตู้หยอกตู้เย็นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้อง ฝนตกบ่ได้ไปมีหยังก็กินเนาะพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่ได้ อย่ามาอยู่เพื่อกิน <laughs> โบราณเพิ่นบอกพ่อแม่เพิ่นบอกกินเพื่ออยู่ได้ทำงานได้ คำว่าบ่เฮ็ดหลายเฮ็ดงานหยังคือมันนั่งถ่ากิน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  กินเพื่ออยู่ก็พอแล้วนะคะพี่น้อง อย่ามาอยู่เพื่อกิน โบราณเพิ่นว่าเนาะบางคนก็ว่าหาเพื่อกินก็แม่นอยู่ กินไปเก็บแน่ไว้กินบัดเฒ่าบัดแก่เนาะพี่น้องเนาะลูกหลานเนาะ โอ้ยแม่ม่อนเข้ามาในเฮือนแล้วมันสิมืดแน่เด้อลูกหลานเลย เดี๋ยวแม่ม่อนสิเฮ็ดให้อันหลานเด้อพี่น้องเฮ็ดให้หลานกินแม่ม่อนก็สิ พยายามเฮ็ดแบบว่านี่เดี๋ยวสิซอยอันนี้เด้อพี่น้อง ซอยบัก ผักทองพี่น้อง ซอยผักทองบางๆแล้วก็สิใส่กับหมูสับ แล้วก็สิตีไข่ใส่แล้วแม่มอนก็สิทอดสิเจียวพี่น้อง สิเจียวให้หลานคันบ่เฮ็ดแนวนี้เขาก็บ่กินเฮาเด็กน้อยพี่น้อง เป็นจั่งใดน้ออยู่ทางบ้านเฮ็ดให้ลูกให้หลานให้ลูกให้หลานกินผัก เฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเฮ็ดคือกันกับแม่มอนอยู่บ่ผู้ใดอยากให้ลูกให้หลานกินผักก็เฮ็ดแบบนี้เด้อ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบนี้แหละใส่ ให้ลูกให้หลานเขาจังสิกินเด็กน้อยสมัยนี้ เด็กน้อยสมัยนี้กินแต่ซี้นแต่ปลาพี่น้องกินแต่เนื้อแต่อีหยังไงเนาะ สิบ่มักกินผักบ่คือสมัยพ่อแม่เฮาเลี้ยงเฮานี่ เพิ่นสิให้กินผักกินมีเนาะกินผักอันนี้แม่ว่าก็สิซอยแบบนี้แหละลูกหลาน อันนี้สิใส่กับหมูนะจ๊ะ ใส่กับหมูแล้วแม่ว่าก็สิตอกไข่ใส่ แม่ว่าก็สิตีเจียวนะคะพี่น้อง นี่สิเจียวสามลูกพี่น้อง เจียวสามลูกฝนตกอยู่บ่ได้ไปไสแล้วมื้อนี้อยู่บ้านพี่น้อง อนุญาตเฒ่าแก่แล้วขอเฒ่าแก่เอ้ยบ่ได้ทำงานเด้อมื้อนี้ กินกับข้าวกับน้ำอยู่เฮือนแน่ว่าอนุญาตไปได้ค่ะว่าซั่น <laughs> อยู่เฮือนแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องอนุญาตเด้อขอเฒ่าแก่เพิ่นน่ะ เฒ่าแก่เอ้ยอนุญาตไปเด้อว่าขออยู่เฮือนอยู่ซานในสักมื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง มันฝนตก นี่มันกับอันบ่ได้ไปไส อนุญาตเฒ่าแก่เพิ่นแล้วค่ะ บ่มีหยังแหละสิเจียวไข่อะไรพี่น้อง แต่ว่ามันเข้ามาในเฮือนแม่ม่อนก็ตื่นเช้าโพดเนาะพี่น้องมันเช้ามันหลายมันมืดมันบ่เห็นแนมบ่เห็นโทษขอโทษขออภัยเด้อลูกหลาน เนี่ย เห็นมันมืดก็ได้โทษขอโทษขออภัยเด้อมัน มืดแม่ม่อนตื่นแต่เช้าโพด <laughs> เฮ็ดคือกันอยู่เนาะเฮ็ดคือกันอยู่บ่เนาะพี่น้องอยู่ทางบ้านทางเมืองเฮา เฮ็ดคือกันบ่แต่ละบ้านคือว่าเลยเนาะพี่น้องแต่ละบ้านเฮ็ดก็บ่คือกันเนาะ บ้านหนึ่งก็เฮ็ดแบบหนึ่งบ้านหนึ่งเพิ่นจักหน่อยว่าโอ๊ยแม่มอนคือเฮ็ดแนวนี้เฮ็ดกินบ่เป็นบ่บ่แม่นเด้พี่น้อง มันแล้วแต่อันแต่ละบ้านเนาะเฮ็ดแต่ละบ้านมันก็บ่คือกันบ้านนั้นก็เฮ็ดแบบนี้บ้านแต่คนชอบนะพี่น้อง เอาที่สบายใจนะพี่น้องเนาะกับแม่มอนเฮ็ดแบบนี้กับแม่มอนสบายใจ และพี่น้องเฮ็ดแบบนั้นกับพี่น้องสบายใจก็เฮ็ดไปเถอะพี่น้องสบายใจเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดกินในครอบครัวเฮาแบบนี้แหละ แต่ละบ้านก็เฮ็ดบ่คือกันนะพี่น้องเนาะแต่บ้านแม่ม่อนเฮ็ดแบบนี้เลยค่ะ เฮ็ดคือกันอยู่บ่ค่ะนี่สิแม่ม่อนตีมันนี่เบิดแล้วแม่ม่อนก็จังสิใส่อัน นั้น ใส่เกลือใส่น้ำปลาใส่อิหยังอะไรพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาก็ในนิดนึงพี่น้อง โอ้ยพอ มันเค็มนะพี่น้องเนาะครับมันอัน มันจางกันครับเขาก็ซิดเข่าซิดน้ำปลาใส่เข่ากินก็ได้นะคะพี่น้อง ใส่เค็มแล้วก็เอาออกก็ได้ สมมติเราใส่ไปใส่ไปมันเค็มเนี่ยจะออกได้เนี่ยไดครับมันจืดมันจางนะเขาก็ ติดเติมได้เนาะถ้ามันเค็มเนี่ยก็ออกก็ได้นะคะ พี่น้องนี่นะคะ ไป ผัดกันให้แอบบัดนี้พี่น้อง นิดนึงนะพี่น้องเอ้ยน้ำมัน เจียวกระเทียมพี่น้อง เจียวกระเทียมมันเหลืองแล้วแม่ม่อนสิใส่อย่างแบบนี้แม่ม่อนสิใส่เนื้อหมูก่อนเนาะ ใส่หมูสับพี่น้อง บ่มีอันน่ะหมูเป็นชิ้นเป็นเคียงเราก็ใส่หมูสับก็ได้นะพี่น้องเนาะไม่มีปัญหา เราก็จะขัวหมูนี่ก่อนให้มันสุกแล้วแม่ม่อนก็สิใส่กุ้งเลยค่ะพี่น้อง เราก็สิใส่กุ้งเนาะ แบบนี้เลย ถ้าแม่นไม่หมูเป็นชิ้นชิ้นชิ้นก็ดีมันก็สิดีนะพี่น้องแต่ว่าแม่ม่อนก็บ่ได้ออกไปข้างนอกฝนตก เขาเลยอัน ใส่หมูสับเอาเนาะค่ะพี่น้องจ๋านี่เลย อันนี้ก็แม่ม่อนก็สิตามกุ้งคนอยู่บ่อกุ้งพี่น้องเอ้ยกินแต่กุ้งเล็กน้อยผัด จนบ่กินพี่น้องคือในนี่เลยผัดกุ้งเฮาบ่กินเลยเล็กน้อยอยู่ในเรือน ผัดใส่ก็ให้ผู้ใหญ่กินนั่นแหละเนาะ อะไรคะ เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วแม่ม่อนก็สิใส่เห็ดเลยค่ะพี่น้องนี่เด้ ของปรุงแม่ม่อนก็มีเห็ด มะเขือเทศหอม ใส่กันทุกอย่างเนาะคืออันว่าแต่ของมันมีในตู้เย็นลูกหลาน ของมีในตู้เย็นแม่ม่อนก็เก็บใส่เบิดในยามฝนเนาะพี่น้องมันฝนตกบ่จะเฮ็ดแนวใด นี่ก็สิใส่ ผัดอันนี้เสร็จแล้วก็สิใส่มะเขือ อันนี้ใส่อันนี้ก่อนก็ได้พี่น้องอ่ะใส่เห็ดเนาะพี่น้อง ใส่เห็ดนะคะ เอาเห็ดให้สุกก่อนพี่น้อง หัวหลังจากเห็ดมันก็ยุบยุบโตแน่แล้วแม่ม่อนก็จะสิใส่อันนะ มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศลงไปนะคะพี่น้องลูกหลาน แบบว่าผักกะหล่ำเนี่ยกะหล่ำเนี่ยเฮาก็สิใส่น้ำหลังเพราะว่ากะหล่ำเนี่ยมันบ่ยากเลยพี่น้องเฮาลงใส่ ซาวๆหน่อยนึงมันก็สุกแล้วเนาะ สุกแล้ว บัดนี้แม่มอนสิปรุงแม่อยู่เรือนแม่มอนบ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิใส่อันนี้นิดนึงผง อันนี้นิดนึงเลยพี่น้องค่ะ ใส่หลายก็บ่ได้เนาะพี่น้องเอามือหยิบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าการเฮาเฮ็ดอยู่เรือนอยู่ซ่านเฮาบ่ได้เฮ็ดอยู่ร้านอาหารนะ เอาตามที่สบายนะพี่น้องแม่มอนเอาหยิบนี่ก็สบายในบัดอันนั้นแล้วแม่มอนก็สิใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำมันหอยไปอีกนิดหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าอยู่เรือนแม่มอนก็บ่ค่อยกินผงชูรสนะพี่น้องแต่ว่าถ้าออกอยู่ข้างนอกซื้อกับข้าวกินเขาเจ้าใส่กินค่ะ อร่อย แต่ถ้าอยู่ในเฮือนแม่มอนก็สิบ่มักใส่นะคะ ซีมมันก่อนครับพี่น้อง ซีมมันก่อนเด้อค่ะมันสิจางสิเข้มสิอีหยังเป็นอะไร คือว่าใส่ได้ เยี่ยมย่องตัวเองค่ะ ท่านบ่ย่องตัวเองใช้สีย่องนะพี่น้องย่องตัวเองแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้วแม่มอนก็จะใส่กะหล่ำด้วยค่ะเป็นอันสิ้นสุดนะคะ นี่ดิเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะปิดไฟแล้วนี่ได้หนึ่งอย่างนะคะพี่น้อง แล้วเดี๋ยวแม่มอนก็จะเจียวไข่อีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะเมนูหนึ่งนะคะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะ เจียวไข่ก่อนค่ะพี่น้อง เจียวไข่หมูสับนะคะ ใส่ไข่ใส่ฟักทองนะคะพี่น้อง เขาเจียวไข่ใส่ฟักทองแบบนี้ใส่อันนี้เขาต้องใช้ไฟเบาๆด้วยพี่น้อง ใช้ไฟเบาๆ ค่ะเขาก็ต้องเปิดเขาใส่ไข่แล้วเขาก็จะเปิดไฟเบาๆอ่อนๆนะพี่น้องเนาะ ค่ะ เด้อเจียวไข่ใส่ฟักทองให้ลูกให้หลานกินน้องมือด้วยค่ะพี่น้อง มีลูกมีหลานเห็ดให้ลูกให้หลานกินเด้อ กินฟักทองมันสิดีนะผู้ใหญ่กินก็ดีได้พี่น้องตามเขาเจ้าว่า แก้ปวดหัวบางอย่างก็ดีทุกอย่างเลยเนาะ นะคะ ไข่อ่อนๆนี่นะ จึ๊บนี่ <laughs> กับลำกับลำ กับไข่ กับไข่เจียวค่ะกับลำด้วยค่ะ <laughs> กลับลำอีกรอบเนาะ ชึบ เสร็จแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้ว เจียวไข่ฟักทองของแม่มอนคือเสร็จนะคะ พี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ เจียวไข่ฟักทอง เอาสำหรับคลิปนี้แม่มอนน้องก้าไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย